ในฐานะเป็นผู้บริหารคนหนึ่งของสถาบันบำราศนราดูรนะครับแล้วก็เป็น ตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิของกรมควบคุมโรคนะครับก็เคยมีโอกาสที่จะ ให้การเสนอนะครับแล้วก็ให้คะแนนการคัดเลือกข้าราชการดีเด่นของกรมควบคุมโรคอยู่นะครับ การพิจารณาข้าราชการดีเด่นเนี่ยนะครับ ก็คำว่าดีเด่นคือหมายความว่ามีความดีและมีความเด่นนะครับ ข้าราชการที่ดีเนี่ยนะครับก็จะพิจารณาอยู่ด้วย3ประการด้วยกันคือต้องเก่งตนนะครับ เก่งคนแล้วก็เก่งงานนะครับ อันนี้ก็ทั้ง3ประการนี้เนี่ยถ้าเก่งได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นข้าราชการที่ดีได้เพราะว่าตนเองดีนะครับแล้วก็สัมพันธ์กับผู้อื่นดีแล้วก็งานดีนะครับอีกอันหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้คือจริยธรรมส่วนตัวต้องดีด้วยก็คือมีความดีนะครับอันนี้คือข้าราชการที่ดีแล้วก็มาดูว่าเขามีความดีอย่างไรที่จะพิจารณาแล้วก็มาประมวลกันว่าใครดีกว่ากันนะครับส่วนใหญ่ก็จะมี ดีเนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ตอนนี้เรามาดูคำว่าเด่น ข้าราชการที่ดีหลายคนเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาส ไปจับงานที่เด่นๆนะครับคราวนี้ข้าราชการที่ดีบางคน ถ้าในหน่วยงานของตนเองมีงานที่ยากเป็นพิเศษ มีสถานการณ์ที่ ช่วยทำให้ประเทศชาติเนี่ย พ้นภัยหรือช่วยทำให้ประเทศชาติเนี่ยเป็นงานที่สำคัญข้าราชการที่ดีเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็สามารถทำงานเหล่านี้ได้ด้วยนะครับก็จะถือว่าเป็นข้าราชการที่เด่น อันนี้ก็จะเป็นอันที่กรรมการจะต้องนำมาวิเคราะห์แล้วก็ถกเถียงกันนะครับว่าความเด่นนี้ใครจะเด่นกว่ากันนะครับอันนี้เป็นที่มาอย่างคร่าวๆเนี่ยนะครับในการพิจารณาข้าราชการที่ดีเด่นนะครับของกรมควบคุมโรคหรือผมเชื่อว่าในหลายๆหน่วยงานทั่วประเทศไทยที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับก็จะพิจารณาอย่างนี้เช่นกันนะครับ ในโอกาสที่เป็นวันข้าราชการพลเรือนนะครับ ผมในฐานะที่เป็นข้าราชการพลเรือนคนหนึ่งนะครับในกระทรวงสาธารณสุขและเป็นแพทย์ด้วยถ้าเราจะทำงานให้ดีแล้วก็ตอบสนองบุญคุณประเทศชาติเนี่ยผมคิดว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะมี ปณิธานและก็ภารกิจส่วนตนอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาต อัญเชิญแล้วก็ยกตัวอย่างนะครับ ปณิธานของสมเด็จพระราชบิดากรมหลวงสงขลานครินทร์นะครับในฝ่ายแพทย์ฝ่ายพยาบาลฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยเรายึดถือคติพจน์นี้มาตลอดนะครับคือหรือปณิธานอันนี้ก็คือว่าขอให้ยึดประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองขอให้ยึด ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่หนึ่งแล้วลาภยศสรรเสริญจะตกแก่ท่านเองนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนข้าราชการพลเรือนในหลายกระทรวงทบวงกรม ผมคิดว่าท่านมีหรือหน่วยงานของท่านก็จะมีปณิธานเหล่านี้อยู่ ขอให้ท่านยึดมั่นในปณิธานนี้และปฏิบัติตามนะครับ ผมเชื่อว่าเมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย จะทำให้หน่วยงานของเรา กรม ทบวง กระทรวงนะฮะถึงระดับประเทศก็จะมีการพัฒนาขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะตกแก่ประเทศชาติ ตกแก่ประชาชน เมื่อประเทศชาติประชาชนดีนะครับ สิ่งเหล่านี้ดีๆเหล่านี้จะย้อนกลับมาสู่ตัวท่านเอง